สวัสดีครับ นี่คือรายการ สี่สิบสี่ ที เค นะครับ ที วี ในช่วงของเสือใหญ่ ไอ ที นะครับ วันนี้มีเพื่อนใหม่เป็น เป็น เป็นไก่ให้หมาฟัด พอดีเห็นในรายการ วี อาร์ โซ มีไก่เจ้านี่อยู่ ขออนุญาตแกะจาก ตะข่าย โอเค ความจริงมันก็ไม่ใช่ไมค์มันไม่ใช่อะไร แต่เอามาใช้ ความจริงมันเอาไปฟัด โอเค ไร้สาระมาพอมากพอละ วันนี้เรามาดูอะไรที่มันเป็นสาระสาระกันดีกว่า ประเดิมข่าวแรกนะครับ Lenovo เตรียมพัฒนาแท็บเล็ต Windows แปด สำหรับตลาดนักธุรกิจนะครับ ก็คือจะเป็น IdeaPad Yoga นะครับ หรือ Lenovo นำมาโชว์ในงาน ซี อี เอส สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา Apple ยอมถอยนะครับ ถอดคำว่า สี่จี ออกจากนำหน้า iPad ใหม่แล้วในหลายประเทศ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่า Cellular แทน แหมก็ใช้ได้แค่สองประเทศนี่ อเมริกากับแคนาดา เผยภาพแรก แซกตัน ซูเซอร์ เอ่อ คุเซอร์ นะครับ แต่งตัวเหมือนสตีฟ จ็อบส์นะครับ ก่อนหน้ามีรายงานมาว่า เอ่อ แอตตัน คุ เอ่อ คุ คุเซอร์ นะครับ นักแสดงชื่อดังจากภาพยนตร์เรื่อง Two and a Half Men นะครับ The Dad เอ่อ อะไรเนี่ย The Seventy Show และ เอ็ม ที วี Punk นะครับ ได้รับบทเป็นสตีฟ จ็อบส์ในภาพยนตร์อินดี้เรื่องใหม่ที่จะนำเสนอชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์ล่าสุดสื่อพิมพ์ ที เอ็ม แซด เทเลวิทเหรอ ได้นำโพสต์รูปแอคตัน คุเซอร์ นะครับ แต่งตัวเหมือนกับสตีฟ จ็อบส์ประมาณให้ชมแล้ว เหมือน เหมือนไม่ เหมือนไม่เหมือนลองดูในรูปเพิ่มเติมที่มานะครับ ผมจะบอกว่ามันก็ไม่เหมือนนั่นแหละ เขาก็พยายามทำให้เหมือนมากสุดแล้วนะ ข่าวต่อมา OFFICESUITE PRO หก จัดโปรโมชั่นซื้อก่อนคิดทีหลังเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้า ฮะ อีกแล้วเหรอ มันเพิ่งลดไปคราวก่อนไม่ใช่เหรอ คราวก่อนลดไปเหลือแค่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าเก้า นี่ลดเหลือ ศูนย์จุดเก้าเก้า OFFICESUITE หก Pro นะครับ หนึ่งในโปรแกรมแอปพลิเคชันตำนานของเรา Word Excel PowerPoint ที่อยู่มานานคุณภาพดีราคาเป็นร้อยๆอยู่มาโหลด เอ พี เค ไปใช้หลานกันด้วยผลปรากฏว่าแพง แต่วันนี้ค่าย Mobile System ออกโปรโมชั่นซื้อก่อนคิดทีหลังปรับลดราคาลงเหลือ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ เท่านั้นถูกกว่าซื้อข้าวจานหนึ่งอีก ฉะนั้นใครที่ซื้อแอปนี้บ่อยๆจงไปหา เออใครซื้อแอปบ่อยๆก็ไปหันจัดมาสักตัวนะครับ โดยจะเขาจะปล่อยให้แค่ สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม อ้าว อ้าว เฮียแล้วไง ไม่ได้แล้ว วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เทปรอบเที่ยงคืน สวยสวย แล้วเขียนมาทำไมเนี่ย คนเขียนข่าวมันก็ไม่ยอมเช็ค <coughs> คิงตันเปิดการอัปเดตล่าสุดของ WiDrive นะครับ ให้ผู้ใช้เข้าถึงเว็บบราวเซอร์ผ่าน Wi-Fi สำหรับ iPhone Android และ Kindle Fire แล้ว แบตเตอรี่นะครับอยู่ได้ สี่ ชั่วโมง สูงสุด หกสิบ เอ่อ และความจุสูงสุด หกสิบสี่ กิก อ่า เล็กกระทัดรัด สามารถใช้แบ่งปันไฟล์อุปกรณ์ผ่าน Wi-Fi ทุกชนิดไม่ว่าเป็น Apple iPad iPhone iPod Touch Android Kindle Fire แล้วก็มีแอปสำหรับ Android นะครับ โหลดมาติดตั้งได้ พกพาสะดวกเชื่อมต่อ Wi-Fi และจัดการระบบ ชนิดแฟลชนะครับ แบ่งปันเอกสารและ ไฟล์มีเดียแบบไร้สายให้กับผู้ใช้สูงสุดได้ สาม คนพร้อมกัน เพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้สูงถึง หกสิบสี่ กิกเลยทีเดียว เปลี่ยนแต่ชื่อไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง อันนี้ข่าวอ่ะ งานเข้า Apple เปลี่ยนชื่อ New iPad รุ่น Wi-Fi บวก สี่จี เป็น Wi-Fi บวก Cellular แล้ววันนี้ ข่าวลือ Apple สนใจซื้อบริษัทผลิตทีวีสัญชาติเยอรมัน เอ่อ อ่านว่าอะไรอ่ะ โวเอ โวเอวี วี วี เหรอ เว็บ Apple Insider นะครับ Insider รายงาน Apple กำลังเจรจาเข้าซื้อบริษัททีวีหรูสัญชาติเยอรมันนะครับ โดย Apple ได้ตั้ง ราคาของบริษัทนี้ไว้ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านยูโรนะครับ ซึ่งสูงกว่าตลาดของ ตลาดจริงของเขาในศุกร์ที่ผ่านมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของการเข้าซื้อนั้นน่าจะสำเร็จหรือไม่ จะทราบผลภายในบริษัทในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ LOEWE นะครับ เป็นบริษัทผลิตโทรทัศน์เน้นด้านดีไซน์แนวมินิเอ่อ มินิเมลิสนะครับ เป็นหลักสำหรับหลายๆคนแล้วหน้าตาสินค้าก็ดูเหมือนกลิ่นอายของโจนี่ไอวี่เล็กน้อย อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่ชาร์ปเป็นผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทนี้อยู่แต่หากดูความสัมพันธ์ที่ชาร์ปมีกับ Apple แล้วพบว่าชาร์ปเองก็เพิ่งประกาศตนเป็น partner กับ Foxconn ผู้ผลิตให้กับ Apple นั่นเอง ASUS นะครับ เริ่มโฆษณา PadFone แล้วนะครับ ซี พี ยู Snapdragon เอส โฟร์ นะครับ หนึ่งจุดห้า กิก Dual Core จอเป็นเอ่อ Super AMOLED สี่จุดสาม นิ้วนะครับ เป็นแบบ คิว เอช ดี ก็คือเป็นแบบ เก้า เก้า เก้าร้อย กว่าๆคูณห้าร้อยเนี่ยแหละ จอแท็บเล็ต สิบจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ระบุความละเอียดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว จอแท็บเล็ต สิบจุดหนึ่ง อ๋อ มีเวอร์ชันแท็บเล็ตด้วย กล้องหลัง แปด ล้านนะครับระบบปฏิบัติการเป็นไอติมนะครับ Android สี่จุดศูนย์ Ice Cream Sandwich แบตเตอรี่ สาม องค์ประกอบเข้าด้วยการแปลงร่างสมบูรณ์แบบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์มีอุปกรณ์ปากกาสไตลิสต์นะครับ เป็นแบบระบบหูฟัง ชุบ แท็บเล็ต ดูมือถือ มีเรื่องระวังด้วย อะไรไม่รู้ แน่นอนจริงแล้ว ในที่ท่าน โอ้ ตามคนก็ติดตามความรุนแรง ไว้วันระงับ โคหน้า กล้องห้าล้านไอ้กล้องแปดล้าน แต่มันชัดแบบ หมดสิ้น ภาพแบบสะอาด ป้างมีปากกาเขียนได้ ลบได้โทรได้คุยได้ ไลน์ได้เว้ยแบตอยู่ได้ถึงหกชั่วโมงแน่ไม่ไหวกันเนอะพอเสียบปั๊บ สามเลยกระสุนหนึ่งร้อยสองชั่วโมง เอสุ อ้าวเมาส์หาย อ่ะก็ว่ากันไปคาดว่า Facebook ต้องรอการอนุมัติซื้อ Instagram นานถึง สามสิบสอง เดือนนะครับไปได้มากสุดก็คือ หก เดือน เพื่อรอคณะกรรมการการค้าสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ที ซี นะครับอนุมัติดีลนี้ตามกฎแล้ว เอฟ ที ซี นะครับต้องเอ่อต้องการสอบ สอบเอ่อต้องการตรวจสอบซื้อกิจการทุกรายที่มูลค่าเกิน หกสิบหก ล้านดอลลาร์ซึ่งใช้เวลาขั้นต่ำ สามสิบ วัน แต่ถ้ามีประเด็นปัญหาเรื่องข้อสงสัย เอฟ ที ซี สามารถเรียกบริษัททั้งสองมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แปลว่าใช้เวลานานขึ้นไปอีก สำหรับกรณีนี้ เอฟ ที ซี นะครับเป็นห่วง Facebook จะกลายเป็นผู้นำทางด้านแชร์ภาพออนไลน์มือถืออย่างเบ็ดเสร็จทำให้มีอำนาจต่อรองในเรื่องโฆษณาสูงและกีดกันทางการค้าในวงการนี้ได้การนี้ข่าวลือว่า Google และ Twitter เป็นคนร้องเรียนไปยัง เอฟ ที ซี นะครับให้เข้ามาตรวจสอบในประเด็นนี้ระหว่าง Facebook Instagram ยังมีสถานะคู่แข่งร่วมวงการกันไปก่อน โอ้โอ้โอ้ ผลประกอบการ NVIDIA ออกมาแล้วเอ่อ Tegra แอล ที อี ต้องรอปีหน้า อ๋อ ผลประกอบการ NVIDIA ออกมาดี โอเค NVIDIA แถลงการนะครับ ประกอบการไตรมาสแรกของปีนะครับ นับถึงเดือนเมษายน สองพันสิบสอง นะครับ รายได้รวมอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ หักแล้วกำไรก็อยู่ที่ หกสิบ ล้านดอลลาร์ โดยรวมแล้วถือว่าดีปานกลาง แต่เทียบสัดส่วนรายได้ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสก่อน NVIDIA คาดว่าปีนี้รายได้เพิ่มขึ้นจากเอ่อคลิป Killer นะครับ ที่ทยอยออกสู่ตลาด ส่วนอุปกรณ์พกพาอย่าง Tegra ทรี นะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ ข่าวร้ายคือ NVIDIA แจ้งว่าชิป Tegra รุ่นที่จะรวมชิปสื่อสาร แอล ที อี ตระกูล Icera นะครับ จะออกวางจำหน่ายขายจริงในปีหน้า ซึ่งในปีนี้คงต้องใช้ในโซลูชัน Tegra ทรี บวกชิป แอล ที อี ของผู้ผลิตรายอื่นไปก่อน โดยจะออกครึ่งในปีหลังนั่นเอง ข่าวต่อมาภาพหลุดมือถือลั่น Baidu Cloud โอ เอส เปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ในแง่สเปคไม่มีการรายละเอียดนอกนอกจากหน้าจอ สองจุดห้า นิ้ว แต่ฝั่งซอฟต์แวร์ที่หน้าตาใกล้เคียงกับ Android สองจุดสาม integrate เข้ากับเครื่องในจีนอย่าง ไวโบนะครับ มีระบบการทำงานเหมือน Siri แล้วก็มีพื้นที่ในการจุเมฆของ Baidu ได้อีกหนึ่งกิก หนึ่งร้อยกิกนะครับ ในเครือข่าย China Unicom แบบติดสัญญาราคา หนึ่งพัน หยวนหรือประมาณ ห้าพัน บาท เห็นภาพตรงตัวเครื่องแล้วก็อยากได้แฮะ เนี่ยนะ เหมือนนี่ Welcome เอ เก้าเก้า เลย ข่าวต่อมาอะไรอะ Cloud On ปล่อยแอปสำหรับ Android Tablet เชื่อมต่อ Google Drive ได้แล้ว Cloud On แอปที่ใช้สำหรับผู้ใช้ iPad สามารถแก้ไขเอกสารบน Microsoft Office ที่ รันบนระบบกลุ่มเทพกลุ่มเมฆได้ฟรี มีเวอร์ชันสำหรับแท็บเล็ตที่รันระบบปฏิบัติการ Android แล้ว เวอร์ชัน Android นี้จะนอกจากรองรับไฟล์ Box ดอท เน็ต และ Dropbox แล้วยังรองรับการ sync ไฟล์กับ Google Drive ได้อีกด้วย สำหรับฟีเจอร์นี้ไม่แตกต่างกับเวอร์ชันบน iPad แต่ประการใด ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ Google Play ได้เลย อัปเดตใช้ได้เฉพาะสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักรเท่านั้น ใครอยู่ในไทยก็ต้องรอต่อไป แปว Dropbox จัดเต็มนะครับ DropQuest ทู มีรางวัลเป็นพื้นที่อย่างน้อยหนึ่งกิกนะครับ DropQuest เป็นการแข่งขัน แก้ปัญหาชาวออนไลน์นะครับ ประจำปีของ Dropbox ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว แต่มัน กลับมาในใต้ชื่อ DropQuest ทู The Future is Now และมีรางวัลคือพื้นที่เก็บ Dropbox ทุกคนเฝ้ารอคอยนั่นเอง การแข่งขันมีขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมารางวัลใหญ่สุดที่แก้โจทย์ได้ก็คือพื้นที่หนึ่งร้อยกิกพร้อมของที่ระลึก แม้ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่ๆ จะถูกกวาดไปเรียบ แต่ใครที่ยังอยากร่วมสนุกก็สามารถชิงพื้นที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งกิกนะครับ เป็นพื้นที่เพิ่มเรื่อยๆ แม้แก้โจทย์ได้แต่ละข้อย่อยได้ก็ลุยกันได้เลยนะครับที่ Dropbox Blog สรุปความคืบหน้าคดี Oracle นะครับกับ Google นะครับคดีประวัติศาสตร์ยาวนาน นับตั้งแต่เว็บไต่สวนก็รอบใหม่นะครับแต่มีเรื่องข่าวก็มีประเด็นยิบย่อยจนเกินไปจนหลายคำไม่ได้นำมาเขียนบนบนในเว็บไซต์บอกนั้นนะครับข่าวนี้จากเว็บบอกนั้นใครที่มาให้ให้การที่ศาลบ้างดังนั้นขอสรุปเป็นการเปรียบเทียบแบบรวดรัดเลยละกันนะ วันนี้อธิบายก่อนว่าคดีระหว่าง Oracle กับ Google แยกเป็นสามส่วนได้แก่ ส่วนของลิขสิทธิ์ส่วนของสิทธิบัตรส่วนของค่าเสียหายที่ต้องจ่ายนะครับ คดีส่วนลิขสิทธิ์นะครับมีสองประเด็นย่อยก็คือ Google ละเมิดลิขสิทธิ์โค้ดของ Java หรือไม่ Google สามารถใช้งาน Java เอ พี ไอ ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตหรือไม่นะครับสำหรับประเด็นแรกนะครับคณะลูกขุนได้ตัดสินว่า Google ผิดโดยละเมิดส่วนโค้ดของเอ่อ LangCheck นะครับจำนวนเก้าบรรทัดโดยโค้ดของ Android ทั้งหมดสิบห้าล้านบรรทัดตามข่าวของคณะลูกขุน Google ละเมิด ลิขสิทธิ์โค้ด Java แต่ไม่ได้ละเมิดของ เอ พี ไอ นะครับ ผู้พิพากษาประเมินว่า Oracle สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจาก Google ตามความผิดนะครับได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นในขณะที่เอ่อ Oracle ต้องการเรียกค่าเสียหายตามสัดส่วนความผิดโดยอ้างของกำไร Android แทนนะครับ ทนายของ Oracle ยืนยันว่าการเลือกเส้นทางของค่าเสียหายในส่วนแบ่งทางกำไรซึ่งประเด็นนี้ได้ตัดสินกันใหม่ในการไต่สวนช่วงที่สามต่อไปสำหรับประเด็นที่สองนะครับคณะลูกขุนไม่สามารถตกลงกันได้ว่า Google ผิดหรือไม่เพราะ Google อ้างหลักการของ Fair Use นะครับหรือการขอให้ใช้อย่างเป็นธรรมตามกฎหมาย ทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐอเมริกาว่า Google ออก เอ พี ไอ ให้เข้ากับ Java เอ พี ไอ หรือไม่ แต่โค้ดภายใน Google ออกมาหมดโดยที่ไม่ได้ดูโค้ด Java เดิมเลย Oracle อ้างว่า Google ละเมิด เอ พี ไอ สามสิบเจ็ด ตัว ประเด็นนี้ Google ได้เรียกร้องให้ศาลพิจารณาในครั้งนี้ไม่ได้ข้อยุตินะครับและเสนอให้ไต่สวนในรอบใหม่ด้วยคณะลูกขุนชุดใหม่ซึ่งจะมีผลให้คดียืดยาวออกไป ผู้ที่พิพากษาเอ่อเอาเอาทราบนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจในประเด็นเรื่องเหล่านี้ ประเด็นที่สองนี้คือมีความสำคัญต่อวงการซอฟต์แวร์มากเพราะการตัดสินของออซับนะครับจะเป็นการกำหนดว่า จริงๆแล้ว เอ พี ไอ นั้นมีลิขสิทธิ์ด้วยหรือไม่แต่หากว่าถ้าศาลตัดสินให้ Google ผิดในประเด็นของ เอ พี ไอ ผลกระทบอยู่ที่วงการ Java ด้วยเพราะต่อไปนี้คนที่ใช้งาน Java เอ พี ไอ ต้องขออนุญาตจาก Oracle ก่อน เฮ้ยไอ้ขี้งก คดีส่วนของสิทธิบัตรนะครับตอนนี้เป็นพิจารณาคดีส่วนของสิทธิบัตรที่ใกล้สิ้นสุดแล้วแต่น่าจะเป็นแถลงเอ่อแถลงปิดคดีไขในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ตามเวลาสหรัฐอเมริกาโดยศาลลดสิทธิบัตรที่เป็นเหตุมูลฟ้องเหลือแค่สองรายการเท่านั้นข้อความหมายของการไต่สวนแบบคร่าวๆนะครับก็คือ Oracle เรียกแอนดี้ รูบินนะครับมาให้การที่ศาลอีกครั้งโดยเน้นไปที่อีเมลระหว่างรูบินกับผู้บริหารของ Google ที่แสดงความกังวลในประเด็นเรื่องของสิทธิบัตรของ Sun เพื่อแสดงให้เห็นว่า Google ทราบเรื่องแสดงสิทธิบัตรแต่แรกแต่จงใจเลี่ยงนะครับ เรื่องที่สองนะครับ Google เชิญพยานของเอ่อไวนิสนะครับ กับตานะครับ ซึ่งเป็นอดีตพนักงานของซันที่ดูแลเรื่องของการเซ็นสัญญาอนุมัติงาน Java นะครับซึ่งเขาเป็นคนเจรจากับแอนนี่ รูบินในตอนนั้น แต่สุดท้ายก็สัญญาระหว่างซันกับ Google ไม่เกิดขึ้น ซึ่งกัปตานะครับ ให้การในศาลว่าการเจรจาระหว่างรูบิน ไม่เคยหยิบประเด็นเรื่องของสิทธิบัตรมาคุยกันเลย ประเด็นที่สามนะครับ Google ยังเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Virtual Machine นะครับอีกสองคนซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ทั้งคู่มาให้การ มาให้มาให้ความเห็นเกี่ยวเรื่องสิทธิบัตรของ Oracle ใช้ฟ้องนะครับ โดยพยาน Google บอกว่าสิทธิบัตรหมายเลขหกล้านหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ไม่มีความสำคัญในการทำงานของ Android มากนัก ส่วนพยานอีกคนให้ความสำคัญว่าเอ่อให้ความเห็นว่า Android ไม่ได้ทำทำงานตามสิทธิบัตรหมายเลข อาร์ อี สามแปดหนึ่งศูนย์สี่ จึงแปลว่า Google ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรฉบับนี้นะครับ ส่วนลูกขุนจะเชื่อหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มา เซติเน็ต Wireless อาร์ เอ่อ Technica นะครับ แล้วก็ Tech New World แปลโดยบล็อกนั้นนั่นเอง แล้วก็เว็บดอยแซนนะครับ ประกาศผลมือถือ เอช ที ซี วัน วี นะครับ ผู้ที่ได้คือ User Maya Angel แล้วก็มีรายการแบไต๋ไฮเทคประจำวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีเทปดอยแซบนะครับคลายร้อนหม่ำของหวานที่ The Cycle นะครับ ก็เป็นการรายการที่แบบว่าไปกินอะไรชิลๆในวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชม Big Tiger IT News นะครับ หรือเสือใหญ่ IT News เลขสิบสองชั่วโมงถัดไปในรอบเที่ยงวันติดตามชมกันได้นะครับ ว่ามันจะมีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ วันนี้วันที่สิบสี่หรือเปล่า แต่เที่ยงคืนแล้วเนอะ สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าในรอบเที่ยงคืนวันนี้ จบเพียงลงแต่เพียงเท่านี้ และขอฝากน้องไก่ ด้วยนะครับขอบคุณมากที่ตามชมกันครับและ และติดตามผมอีกนะ สวัสดีครับ